สวัสดีทุกคนวันนี้เราเจอกับพี่ของเล่นสุดน่ารักของเรานะคะ เดี๋ยวเขาจะมาเดินโชว์ทุกคนนะคะ ทุกคนแล้วก็กระโดดโชว์ทุกคนด้วยนี่ ตัวแรก ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเราคือเจ้า ducks หมา เดี๋ยวเรากระโดดโชว์ทุกคนนะ นี่มาแววกระโดดมาเลย นี่โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวถัดไปดีกว่าคือเจ้า elephants โอ้โห กระโดดชนกันเลยกับพี่ elephant นะคะ แล้วก็จะมีเจ้า milk cow นี่แม่วัวนม โอ้โห สนุกกันใหญ่เลยทุกคน นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเจ้า โทโทให้วิ่งเล่นกับเพื่อนดีกว่าทุกคนนี่ ว้าวว้าวโอ้โห เลี้ยวไปแล้วเจ้าโทโทของเรากำลังมาหาเรานะคะ โอ้โหโอเคค่ะทุกคน เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย